พุทธังสรณังคัจฉามิ
วัดวิเวกภูนางงำบ้านเหล่าเหนือตำบลห้วยแกอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นโดยพระครูสังฆรักษ์วรยศโรจนวังโสเลขานุการเจ้าคณะอำเภอชนบทเจ้าอาวาสวัดวิเวกภูนางงำขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์เข้าอยู่ปริวาสกรรมและขอเจริญพรเชิญชวนสาธุชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศลร่วมบวชเนกขมมะปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 มกราคม พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 10 มกราคมวันรวมและลงทะเบียน 11 มกราคมขอปริวาส 14 มกราคมขอมานัต 19 มกราคมฟังเทศมหาชาติพระเวสสันดร 3 ธรรมาส 20 มกราคมออกอัพภานการเดินทางสะดวกสถานที่ดีป่าสัปปายะธรรมะหลากหลายร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมชำระศีลชำระตนชำระใจในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา 9 นาฬิกาของทุกวันและขอเชิญผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเจ้าภาพข้าวต้มเจ้าภาพน้ำดื่มน้ำปานะเจ้าภาพกันเทศบูชาธรรมเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อจองเป็นเจ้าภาพหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระครูสังฆรักษ์วรยศโรจนวังโส 0841240290 ท่านผู้ที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกส.เลขที่บัญชี 020-003-737-220 ชื่อบัญชีวัดวิเวกภูนางงำหรือสแกนง่ายได้บุญที่ QR Code วัดวิเวกภูนางงำร่วมสร้างบุญทานบารมีในงานปริวาสกรรมณวัดวิเวกภูนางงำในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่
คัจฉามิ ปวงขานี้ต่างมาลาย